สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดีคลินิกอันยอง สวัสดีคุณหมอปาล์มและสวัสดี เจ้าของสำหรับแมวตัวนี้ก็ก่อนหน้านั้น ตอนที่เจออุบัติเหตุใหม่ๆ ก็เราก็ลงคลิปไปแล้วตอนที่ภาพสดๆแมวตัวนี้ก็ประสบอุบัติเหตุเกี่ยวกับเรื่องของ สัตว์เลื้อยคลานหรือว่างูเหลือมงูหลามเป็นคนรัด แล้วก็ทำให้เขามีเลือดออกบริเวณช่องปากจมูกจากการอาจจะจากการกระแทกหรือว่าการบีบรัดของ อ่างูเพื่อที่จะเขมือบหรือว่ากินเขาเป็นอาหารนั่นเอง แล้วก็ ก็มีแผลน่าจะเป็นแผลสันนิษฐานจากอาจจะเป็นเขี้ยวที่ กัด บริเวณตรงขาใกล้ๆกับเส้นเลือดอของขาหน้า ซึ่งตัวนี้ ก็ทำให้แบบเกิดเป็นแผล ก็ลึกในระดับหนึ่ง แต่ว่าโชคดีที่ยังไม่โดนเส้นเลือด ถ้าโดนเส้นเลือดก็อาจจะทำให้เกิด เส้นเลือดฉีกขาดก็จะเป็นการรักษาก็จะเป็นไปในอีกระดับหนึ่ง แต่สำหรับตัวนี้ก็ รักษาแผลไปโดยที่คุณหมอก็ได้ทำการฉีดยาที่คุมการติดเชื้อไปแล้ว ซึ่งยาก็จะออกฤทธิ์อยู่ใน ระบบของร่างกายเขาประมาณสองสัปดาห์ ซึ่งถ้าหากว่าแผลนั้นไม่ลุกลามหรือว่าไม่แบบติดเชื้อแบบรุนแรงก็จะทำให้สามารถ แผลก็จะหายไปพร้อมๆกับ ยาที่มีฤทธิ์คุมการติดเชื้ออยู่ในร่างกายสองสัปดาห์ วันนี้เราก็จะมา อัปเดตให้ทุกท่าน ดูการรักษาแบบแผลเปิด และก็การฉีดยาของเราโดยที่อาจจะให้ยาไปกินบ้างตามที่เจ้าของแบบระบุหรือว่าถ้าหากว่าเจ้าของไม่ได้ต้องการเราก็จะให้ตามความเหมาะสมก็คือหมอก็จะฉีดยาลดปวดให้ตั้งแต่เจออุบัติเหตุ ที่ ขึ้นใหม่ๆ ซึ่งตัวนี้ถามว่าจำเป็นต้องเย็บไหมคุณหมอก็เลยบอกไปแล้วว่า แผลเนื่องจากงูกัดปากของงูก็อาจจะมีเรื่องของแบคทีเรียหรือว่าความสกปรกสูงไม่ควรเย็บเพราะว่าอาจจะทำให้ แผลแตกหรือว่าเย็บไม่ติดนั่นเอง ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันว่า แผลเป็นอย่างไรสำหรับท่านที่ถามมาบ่อยๆว่า ตัวนี้หายไหมตัวนี้หายไหม สาเหตุที่เราไม่ได้อัปเดตให้บางทีมันหายเจ้าของก็ไม่ได้มาให้เราถ่ายภาพ ก่อนและหลังในการรักษา แต่ว่าตัวนี้โชคดีเจ้าของเขากลับมาหาเรา การรักษาอันนี้ก็จะเป็นครั้งที่เจ้าของมาดูแผลครั้งที่สามแล้วก็ครั้งที่สี่เดี๋ยวให้คุณหมอ สรุปให้แล้วกันว่าแผลเป็นอย่างไรเป็นที่น่าพอใจไหมสำหรับการที่โดนงูกัดแล้วการรักษาแบบสไตล์อันยองเชิญคุณหมอปาล์ม สรุปให้สำหรับแผลตัวนี้เลยค่ะ เพราะว่าแผลล่าสุดเขาก็เกือบจะหายแล้ว
ค่ะก็การรักษาแผลนะคะทุกชนิดก็คือฉีดยาฆ่าเชื้อแล้วก็ล้างแผลให้สะอาดค่ะเวลามาที่เราก็จะหมักน้ำยาฆ่าเชื้อนะคะสูตรเฉพาะแล้วก็ใส่ยาเจลฆ่าเชื้อค่ะก็หลังจากผ่านไป หนึ่งถึงสอง อาทิตย์แผลก็จะค่อยๆตื้นขึ้นมาแล้วก็ค่อยๆปิดสนิทได้ด้วยตัวเองนะคะก็ล่าสุดที่มาเจอก็แผลนี่ก็เกือบจะสองสัปดาห์ละเหลืออีกเล็กน้อยเท่านั้นค่ะน่าจะประมาณไม่เกินหนึ่งสัปดาห์ผิวหนังแผลต่างๆก็น่าจะฮีลติดกันเป็นปกตินะคะก็หากใครมีแผลเปิดแผลสดนะคะก็ควรจะมาพบคุณหมอเพื่อฉีดยาฆ่าเชื้อแล้วก็ล้างแผลทำแผลให้แผลสะอาดอยู่เสมอนะคะเพราะว่าแผลที่ดีแผลที่สะอาดก็จะทำให้เนื้ออ่าแผลขึ้นมาเติมเต็มแล้วก็ติดได้ค่อนข้างเร็วค่ะ
ก็สำหรับตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะเป็นแมวที่ค่อนข้างที่จะเชื่องแล้วก็ยอมในการเรื่องของการทำแผล โดยแมวที่ถ้าแมวที่แบบเขาขี้กลัวหรือว่าแบบก้าวร้าวหรือว่าไม่ยอมทำแผลก็อาจจะต้องมีการ พันผ้าด้วยแบบ พันผ้าหรือว่าใส่คอล่าหรือว่าพันมิดแบบห่อเพื่อไม่ให้เขาทำร้ายเราในช่วงเวลาที่ทำแผลเห็นที่เราเห็นคุณหมอทำง่ายๆหมักยาง่ายๆอย่างนี้คือบางตัวที่เขาไม่คุ้นเคยกับคนเขาก็อาจจะมีความเจ็บปวด อันนี้ก็คือเป็นแผลรอบอ่า ที่เรามาเจอครั้งล่าสุดเดี๋ยวเรามาเปิดแผลกันดูซึ่งตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะให้ความร่วมมือเพราะว่าบางตัวนะแมวเขาจะไม่ยอมมีอะไรสิ่งแปลกปลอมที่จะไปอยู่บนร่างกายเขาเขาจะกัดและแทะออกซึ่งตัวนี้ก็ถือว่าเขาให้ความร่วมมือในระดับหนึ่ง ได้เอาเป็นว่าในระดับที่ดีมากสำหรับแมวที่เราเจอแล้วกันเพราะว่า ถ้า เวลาที่เขาทำลายแบบตัวผ้าพันแผลแน่นอนแหละสิ่งสกปรกก็อาจจะเข้าไป หรือว่ายาที่เรา แต้มไว้บริเวณแผลก็อาจจะแบบไม่ได้ ไม่ได้เจอกันกับแผลหรือว่าแบบเขาเลียออกอย่างนี้ การประสิทธิภาพของยาก็จะลดลง อันนี้ก็คือค่อนข้างที่จะ ติดเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะคุณหมอ
ค่ะตามภาพเลยค่ะ ก็จะเห็นว่าภาพก่อนหน้านี้ก็จะเป็นแผลกว้างๆล่าสุดก็มองแทบไม่เห็นแผลแล้วนะคะ
ก็สำหรับภาพนี้เราก็คือเป็นการล้างแผล การล้างแผลสังเกตได้อย่างไรว่าแผลนั้นแบบมีแนวโน้มที่จะติด ที่จะดีก็คือหนึ่ง อ่าแผลไม่บวมแล้วก็พอคุณหมอบีบหรือว่าถูเค้นบริเวณแผลก็ ไม่มีน้ำที่เป็นน้ำเลือดน้ำช้ำเลือดช้ำหนองคือ ก็คือเป็นแผลที่แบบเหมือนกับติดมาจากข้างล่าง บางตัวแผลอาจจะเป็นโพรง อ่าอันนี้ก็คือโอกาสข้างในอาจจะสร้าง เหมือนกับสร้างหนองหรือว่าสร้างแคปซูลเพื่อเก็บหนองไว้ แผลแบบนั้นมีโอกาสที่จะปะทุ หลังจากที่ข้างบนปิด แผลแบบนั้นก็คือไม่ดีเหมือนกัน มิฉะนั้นเหตุผลที่คุณหมอนัดมา ทำแผลดูแผลด้วยคุณหมอก็คือคุณหมอก็คือเพื่อที่จะแบบคลีนแผลจากด้านใน บางทีเราหรือว่าเจ้าของทำเอง อาจจะทำแผลแบบไม่สะอาดพอหรือไม่ดีพอทำให้มีโอกาสเกิดหนอง อ่าค้างคลางอยู่ข้างในได้ ซึ่งสำหรับตัวนี้ก็ ถือว่าประสบความสำเร็จในการรักษาแผลและก็ การสูตรการรักษาแผลแบบนี้แล้วก็ให้การให้ยา คุมการติดเชื้อด้วยการฉีดเนี่ยก็ถือว่าง่ายสำหรับเจ้าของ แน่นอนหนึ่ง แมวจะไม่ชอบการแบบบังคับหรือว่าการป้อนยาหรือว่าการทำอะไรแบบ บ่อยๆโดยเป็นการแบบใช้ระยะเวลานานๆสำหรับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่ให้ความร่วมมือ อย่างมากสำหรับท่านใดที่ มีคำถามเกี่ยวกับ เวลาที่แบบเหมือนกับ แผลหายไหมเวลาเกิดแผลมาถ้าหากว่าตัวไหนเจ้าของพากลับมาเราก็จะถ่ายอัปเดตให้ให้ดูให้เห็นการเปลี่ยนแปลงของแผลแต่แต่ถ้าสำหรับท่านใดบางท่านก็อาจจะทำแผลเองหรือว่าแผลหายหรือว่า อาจจะไป สถานบริการที่อื่นเราก็อาจจะไม่ได้มีโอกาสอัปเดตแต่สำหรับโชคโชคดีสำหรับตัวนี้ เรามีโอกาสที่จะอัปเดตแผล ก่อนและหลังให้ดู ก็คิดว่าแผลนี้ก็คงจะติด ได้อย่าง สนิทแล้วก็ถ้าสมมุติว่าเจ้าของพามา เราก็จะถ่ายให้ดูเป็นการปิดจ็อบปิดงานสำหรับแผลโดนงูกัดงูรัดสำหรับแมวนะคะสำหรับท่านใดที่ เกิดปัญหาหรือว่ามีแผลอยากจะปรึกษาอยากจะพามาก็สามารถพามาได้ที่อันยอง การทำแผลของเราก็จะประมาณนี้ขึ้นอยู่กับอาการหนักเบามากน้อยแค่ไหนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณหมอปาล์มขอบคุณคลินิกอันยองและขอบคุณเจ้าของและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ